สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องนะครับผม เอฟ ซี สุขุมสุขคนนะครับผมอยู่กับบาตามมือเก่าครับมื้อนี้นะครับ มื้อนี้ครับบาตามครับอยู่ตลาดนัดนะครับเด้อนะครับผมตลาดนัด โคกระบือนะครับบ้านดงสัมพันธ์ศรีสุวรรณครับพี่น้อง อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีครับมื้อนี้ก็มาสำรวจราคาควายครับว่าราคามื้อนี้จะเป็นยังไงแน่นะครับผมก็ฝากติดตามครับเป็นกำลังใจให้บาตามด้วยนะครับเด้อนะครับจะได้หาควายงามงามราคาดีๆครับผมนะครับผมไปรับชมกันเลยครับนะครับผม คมแรกนี่เป็นไงครับไอ้นี่ ว่าไปอะไรไปไหนครับนี่คมนี่
เปิดไว้สิบเจ็ด
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเนาะครับเนาะ
ครับ
เป็นยังไงแน่ครับแม่นี่ท้องมาจาก ได้ดูจากตัวแล้วครับ
ก็ ลูกแรกครับลูกสองในท้อง
ลูกแรกลูกสองในท้องลูกแรกนี่เป็นตัวเมียบ่
ตัวเนี้ยครับ
เอามาให้พี่น้องมึงงามๆไหมนะพี่เฮ็ดทรงงามอยู่ครับตัวนี้ นะครับ อ๋อนะครับน้องจะตื่นแน่ครับพี่น้องนะครับ
กระเทียมเตา
อืมนะครับ ลูกของผู้ใดครับนี่
ลูกโยมมงคลครับ
ยกมงคลจักเดือนแล้วครับนี่
ได้วันที่สิบนี่ครบเจ็ดเดือน
วันที่สิบครบเจ็ดเดือนนะครับผม สูงไรในแนวนอนนี่เนาะ
สูงร้อยสิบห้าเส้นครับ
สิบห้าเส้นอืมนะครับ อันนี้แม่เพื่อนเนาะครับเนาะ แม่เพื่อนสูงไรมาไหนครับไอ้นี่
อยู่ สามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ดอู้นะครับอ่างไงครับพี่น้องนะครับสวยๆเลยนี่ นะครับเบิ้งคมแรกกันก่อนนะครับเดี๋ยวพาเบิ้งหลายๆคมนะครับผม โอ้แข้งขาดีท้ายสวยครับพี่น้องนี่นะครับ แข้งขาไงเลยนะครับนี่ เล็บสวยๆนะครับ ท้องแรกที่ไอ้ท้องสองที่ไอ้
ต้อง สามเดือนนะครับ
อืมท้องสามเดือนของผู้ใดครับ
ยกคือกัน
ยกขึ้นกันหัวซื้อซองได้สามหมื่นพี่น้องนี่ นะครับผมหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นนะครับไอ้มันเปิดไว้นะครับผมนี่ ประกันท้องมาครับไอ้นี่ ประกันท้องบ่
ก็
ประกันอยู่เนาะ
เขาว่าทั้งนั้นล่ะ
เขาวางกันมาเนาะโอ้นะครับผมนี่
ได้เอามาอาทิตย์หนึ่ง
อ๋อนะครับคมแรกกำงานครับพี่น้องนะครับผมนี่ ไอ้หลอกแค่ลังสวยอยู่นะครับลูกสาวเป็นก็งามอยู่นะ นะครับจะเขาเจ็ดเดือนนี้ครับอีกเมื่อกี้มือนะครับนี่ ไอ้สวยเลยนะครับผม เปิดไปสิบเจ็ดนะครับผมไอ้ขอเบอร์นะครับผมเบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดสาม
ครับผม
เก้าเก้าห้า
ครับผม
เก้าหนึ่งเก้าเจ็ด
เก้าหนึ่งเก้าเจ็ดพี่ยังครับผม
หรือจะรุ่นนะครับ
พี่จะรุ่นนะครับเนาะครับพี่มันมาในพี่เด้อขอบคุณครับนะครับ มาเจอพ่อจักรครับผมพ่อจักรเปิดจักบาทครับนี่พ่อ
อ่า มองเสียวสามสิบแปด
สามหมื่นแปด
อ่าสามหมื่นแปด
ลูกผู้ใดนี่
ลูกเบิ่มพันล้าน
ลูกเบื้องมันลั่น เต้ แม่นป่ะเนี่ย
อันนั้น
ของแท้ของปลอมนี่
ซื้อ ซื้อเขาเจ้ามา
อ๋อ <laughs> จองมาก
<laughs>
นะครับ เพื่อนบ้านๆเท่านี่นะครับผมแต่ว่าแข้งขาไงครับพี่น้องนะครับผม
เออ เบิ้งไทยเบิ้งไทยไทยงามหลาย
ขายงามนะครับ
ไทย ถ่ายงามถ่ายงาม
หลอกแค่หลังนะครับผมนี่ พอจักเปิดเปิดอยู่สามหมื่นแปดแล้วอ่ะ
สามหมื่นแปด
ต่อได้บ่นี่
ต่อมาได้
ต่อบ่ได้ราคานี้เลยราคาขายเลย
พอซื้อมาสี่หมื่นเอ่อสี่หมื่นสามแล้ว
อ๋อเอาเอาเบอร์โทรให้พี่น้องนะครับเบอร์โทรครับเบอร์โทร
เบอร์เบอร์โทรตัวไหนเนาะบ้านี่ เดี๋ยวเดี๋ยว จำมาได้ถ้ามันอยู่นี่
เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งอยู่เอาบอกเบอร์ไว้เลยครับพอเบิ่งเลย ตัวผู้ครับพี่น้องนะครับผู้ใดเอาไป จับสัตว์คุ้มฝูงนะครับผมอนาคต พอพันธุ์
โอ้สาเลยโทรศัพท์อะไร ศูนย์เก้าสี่
ครับผม
ห้าเก้าหนึ่ง
ครับผม
ห้าเก้าหนึ่งศูนย์สามหก ศูนย์
โอเคนะครับผมพอจักนะครับพี่น้องนะครับโทรหาได้เลยครับผมสามหมื่นแปดครับนี่ผูน้อยงามๆเลยนี่ นะครับผม เอามาตัวเดียวพอเนาะ
ครับผม
เบิดแล้วนะครับผม
มาเท่านี้ละ
อ้าวนะครับผมมามาขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดี
เอามาจากตัวใครมานี่
มาสามตัวครับ
สามตัวเอาตัวแรกเลยครับราคาอะไรครับราคาเปิดเลย
ตัวนี้เปิดไว้ สี่สิบหก
สี่หมื่นหก
ครับ
จักปีแล้วครับไอ้นี่ถึกไหม
ไว้สามปีพอดี
สามปีโอ้นะครับ
ครับ ไว้สามปี
สี่หมื่นหกครับพี่น้องนะครับ
เสริงเป็นแล้วผู้อยากได้เป็นพ่อพันธุ์
อืมนะครับผู้ใดอยากไปเบิ่ง
อืมผู้อยากได้เป็น
จับสัตว์ได้เนาะอยู่คอกอยู่ฟาร์มนะครับเป็นพ่อพันธุ์ได้เลยนี่
ครับ
นะครับผมผู้ใดงบบหลายครับพี่น้องนะครับสี่หมื่นหกนะครับนี่ ไป ไงได้หรอครับไอ้นี่สามปีก็ได้คุณ
นี่ครับสูงร้อย สูงร้อยสามสิบ
อืมหางตรงดี
สูงร้อยสามสิบขึ้น
ร้อยสามสิบขึ้นไหมเนาะ
ครับ
สามห้าสามหกได้บ่ ประมาณนี้เนาะ
ได้อยู่ประมาณนี้ครับ
นะครับไอ้เพิ่นเปิดตัวแรกไว้ครับสี่หมื่นหกครับพี่น้อง
อืม
นะครับตัวสองแล้วไอ้ อันนี้ก็พุ
อันนี้ขายอันนี้เป็นคู่แล้วครับนี่ขายเป็นคู่รถสี่หมื่นห้าครับ
คู่บ่ สี่หมื่นห้า
ครับ
ห่วยบ่ฟังอีกตัวนี้ ตัวคู่ทั้งสองเลยไว้นี่
ได้ขายเป็น
ผู้สองเลยบ่
ครับตัวผู้ทั้งสองตัวผู้ทั้งสอง
อ๋อผู้ทั้งสองเลยนะครับพี่น้องนี่ นะครับนี่ นะครับตัวหนึ่งครับผมนี่ครับตัวสองครับนี่ ตัวที่สอง คู่นี้สี่หมื่นหกไหม
ครับ
อ๋อครับพี่น้องนะครับนี่
คู่นี้สี่หมื่นหกขายเป็นตัวก็ขาย
ใครแยกก็แยกเนาะ
ครับแยกก็แยก
เพื่อพี่น้องคนอยากแยก นะครับผู้ใดทุนหน่อยเอาไปเลี้ยงไปยัง
ตัวละสาวสองห้าร้อย
อืมเศร้าสองหาร้อย
ครับ
อันแยกเนาะ
ครับ
ครับไอ้ผมขอเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์เก้าแปด
ครับผม
หนึ่งหนึ่งสอง
ครับผม
หนึ่งสามเจ็ดเจ็ด
หนึ่งสามเจ็ดเจ็ดพี่ยังครับ
ท้องครับ
พี่ท่องนะครับผมโอเคครับพี่ประมาณพี่เด้อขอบคุณครับพออีกยังเนาะครับผมพอ
ครับ ไม่ท้องครับ
พ่อพิพ่อพิชิต
ซื้อยังครับ พอวิชิต
ครับ
ครับผมเอามาจากตัวพ่อมันนี่
มาสองตัว
เอาตัวแรกกันก่อนครับผม
ครับ
ผู้น้อยบ่ครับพ่อนี่
ตัวหน่อย
ผู้น้อยนี่เปิดไปไรไปไหนครับพ่อนี่
สามสิบหก
สามหมื่นหก
อยากครับ
อ๋อนะครับผมจักปีแล้วครับพ่อนี่ผู้น้อยนี่
สองปีสองสามเดือนนี่แหละ
สองปีสองสามเดือนเนาะ สี่หมื่นหกสามหกสี่หก
สามสิบหก
สามหมื่นหก
ครับ
นะครับ ต่อรองได้ป่ะครับนี่
ได้
ไปเรานะครับเนาะ
ครับ
ครับพี่น้องนะครับเป็น พอเป็นเปิดนะครับเป็นผู้น้อยครับผมนะครับสองปีกว่า
ครับ
นะครับผมแข้งขาดีนะครับ
ครับ
ต้นตัวดีนะครับเปิดไป สามหมื่นหกนะครับผม ตัวสองกระพูครับพ่อตัวที่สองนะครับเนาะ
ตัวเมีย ครับ
อันนี้กระพูครับพ่อนี่
ตัวเมีย
ตัวเมีย
ครับ
ห่วยคือส่งตัวผู้ขึ้นทำดีแท้สัน
ตัวเมียตัว
ตัวเมียดี
ตัวเมีย
โอ้ สูงแรงไหมครับนี่
ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบ ร้อยร้อยสามสิบสาม
อืม จักปีแล้ววะนี่ประมาณ
สองปีครึ่งนะสองปีสองปีสองปีหกเจ็ดเดือนนี่แหละ
สองปีครึ่ง โอ้ยตันจีลืออยู่ครับพี่น้องนะครับนี่
กล้วยแม่สาวกล้วยแม่สาว
ค่อยแม่สาวบ่โอ้
ครับ
นะครับร้อยสามสิบสามประมาณนี้ครับ แต่ว่าหนาเนาะเนาะ
ครับ
หนาตึบเลยนะว่ากล้วยผู
งานถึง
นะครับผมอันนี้ว่าอะไรแล้วพ่อนี่เปิดไปอะไรมัน
ถึง เจ็ดสิบอยากเจ็ดอยากเจ็ดเจ็ดสิบ
ฮะ เจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่น
ต่อได้ป่ะนี่
ต่อได้
ต่อได้เรานะครับเนาะเอานะครับผมพ่อผมขอเบอร์โทรนะครับผมเบอร์โทรครับเบอร์โทร
<laughs> ต่อได้คือเก่า ศูนย์ศูนย์หกสาม
ครับผม
สามสี่หกเก้า
สามสี่หกเก้า
เจ็ดแปดเจ็ด
เจ็ดแปดเจ็ด อ่ะนะครับพอดี มีผู้น้อยครับพี่น้องครับแม่สาวนะครับผมนี่ นาตันเลยนะครับเปิดไปเจ็ดหมื่นนี่นะครับผมนี่ เขาเขาจะแบบนี้เขาจะเขาเอิ้นยังเขายังคน
เขาตู้
เขาตู้บ่อืม
อ่า
คนนาดีเนาะเอานะครับ ฝากไว้นั่งครับพี่น้องนะครับผม ขอขอบคุณครับประมาณนี้พอเด้อขอบคุณนะครับเด้อครับพี่น้องนะครับ
ครับ
รับชมคลิปบอตำจนจบครับผมนะครับมื้อนี้ก็คุยกับบหลายครับประมาณสี่ห้าตัว นะครับผม ตลาดเปิดใหม่ครับพี่น้องก็ฝากไว้น้ำแน่นะครับบ้านดงสัมพันธ์ศรีสุวรรณนะครับติดถนนใหญ่ นะครับผมไปมา หาง่ายครับผมนะครับผม ฝากไว้น้ำแน่ครับผม สวัสดีครับ